สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ Dancing Dog Studio ในวันนี้ครับเราก็ผมอยู่กันใน map แนวเล่าเรื่องอีกแล้ว The Very Epic Star Story ผู้สร้างนะครับก็คือ Super Poly Obby Developer ซึ่งเขาก็ผมเป็นผู้สร้างเดียวกับ Map Story of the Fat Noob นะครับ แล้วก็ Story of the Legendary Flexo รับประกันได้เลยนะครับว่าความกาวน่าจะมาแบบ 500% เรียกได้ว่า map เนื้อเรื่องแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ ที่ออกมาจากค่ายนี้นี่โอ้โห การันตีได้เลย 100% สาระคุณหาไม่ได้ map นี้ผมจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของแอนิเมะทีวีโชว์ในหนัง และตัวละคร cartoon ต่อสู้กันนะครับ เพื่อแย่งชิงดาวมาเว้ย ซึ่งดาวนั้นนะครับจะเป็นการโชว์ว่าพวกเขานั้น OP แค่ไหน กูนั้นชอบมากเอาเลยครับ เดี๋ยวขอให้ทิปเขาก่อน แต่ map นี้นี่น่าจะเป็น map หนึ่งครับผมที่ไม่ดังของเขานะ เพราะว่า map นี้มีคนเล่นน้อยมากๆเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่า map นี้เขากาวไม่เยอะหรือเปล่า โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เสน่ห์ของเกมนี้นะครับก็คือความงบน้อยนะครับ แล้วก็ความเรียบง่ายของการออกแบบ map เว้ย คือกูชอบมากๆดู ณอดีตกาล long time ago ในกาแล็กซี่ที่ไกลโพ้นนะครับ ทำไมวะเขาทำอะไร <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย การต่อสู้แย่งดวงดาว Jesus นี่มันดวงดาวมาริโอด้วยซ้ำ มี vegeta นะครับ แล้วก็มี goku oh my god goku แล้วดูหน้าตา goku เมื่อเจ้าบ้าสองตัวนี้กำลังจะต่อสู้กัน คือมึงต่อสู้กันแย่งดาวดวงเดียวเนี่ยนะ เรานะครับจะสามารถโดน damage ได้ถ้าเราไปแตะ vegeta โดนเหรอวะ อุ้ยโดน damage ด้วย ไฮยา ฮ่าฮ่าฉันเป็นฝ่ายชนะเว้ย และฉันจะได้ครอบครองดาวแห่งความ OP นี้ ตาย เดี๋ยวทำไมมันกระจอกจังวะ ก็อย่างที่พวกนายเห็น ดาวแห่งความ OP นี้จะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งมากที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจักรวาลนี้ ฮัสซ่าใช่กูเอง กูเป็นคนที่แข็งแกร่งมากที่สุดบนจักรวาลนี้เว้ย วิญญาณกำลังขึ้นสวรรค์ แม่งกูโคตรสงสาร vegeta เปิดตัวมามึงโดนลูกถีบแค่ครั้งเดียวนอนเลย และทันใดนั้นเอง shaggy ก็ teleport มาอยู่ต่อหน้า goku มาชวิง กูเซ็ง นี่กูอ่านอะไรของกูวะเนี่ย Ultra Instinct Shaggy ฮะ เน่นี่ไม่จริง นั่น Shaggy ส่วนอันนี้เป็นศพนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ต้องสนใจ ฮ่าลูกถีบ scooby doo อักส่วนอันนี้เป็นศพนะครับ นั่นหมายถึงคนตายนั่นเอง เผื่อว่านายนั้นไม่เข้าใจ ขอบคุณมาก กูเข้าใจเว้ย เอาจริงๆนะ กูเซ็งกับการที่มึงโดนลูกถีบมากเลย goku เอ้า แล้วสุดท้าย shaggy เป็นฝ่ายชนะเหรอวะ เรียบร้อยนะครับ ตายห่าเหมือน vegeta shaggy ได้ครอบครอง ดาวแห่งความ OP คือแค่นี้มันก็ยัง OP ไม่พอเหรอวะ ดูดิ one shot goku ได้เนี่ย goku แม่งหลับเลยเนี่ย เห็นไหม vegeta กำลังฝันเกี่ยวกับตัวเองโดนใส่เดี่ยวจนน็อก สุดยอด เนี่ย จบแล้ว What อันนี้คือจบแล้ว คุณผู้ชม 21 ไลค์สำหรับอัปเดตครั้งต่อไปทำไมมันจบเร็วจังวะ เอาเป็นว่าในเรื่องนี้นะครับ ไม่มีใครน่าสงสารเท่ากับ vegeta แล้วนะครับโผล่ออกมาประมาณซีน 2 ซีน แล้วก็คือตายเลย อันนี้คือชอบมาก เอาละครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ครบ 21 ไลค์นะ ซึ่งตอนนี้มันเป็น 28 ไลค์ละ แล้วก็ผ่านมา <laughs> นานมากๆ ครึ่งปีนะครับ เขายังไม่มี part 2 ต่อมาเลย ก็เรียกได้ว่าเสพความกาวไปแล้วกันนะครับ ของ map นี้คุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากนะ เล่น map นี้นี่คือแบบมึงต้องดึงสมองออกไปไว้ไกลๆเลยเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะมาเสพเนื้อเรื่องแบบนี้ได้ด้วยตัวเอง 10/10 ความ epic นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน วันนี้ไปละ